อายุ 30 เดือน ทักษะ ล้างและเช็ดมือได้เอง อุปกรณ์ 1. สบู่ 2. ผ้าเช็ดมือ 3. อ่างล้างมือ วงเล็บ ควรอยู่ในระดับที่เด็กยืนถึงอย่างเหมาะสม และก๊อกน้ำควรเป็นชนิดที่เด็กใช้ได้ง่าย ขั้นตอน วิธีประเมิน 1. ผู้ประเมินจัดเด็กยืนที่อ่างล้างมือ 2. ผู้ประเมินบอกให้เด็กล้างมือ
ถูให้มุมตรงเลย
และเช็ดมือให้แห้ง วงเล็บอาจช่วยเปิดก๊อกน้ำถ้าเปิดยาก หรือราดน้ำให้ หรือถามพ่อแม่ผู้ปกครองว่า เด็กล้างและเช็ดมือให้แห้งได้เองหรือไม่ เกณฑ์ผ่าน เด็กล้างมือได้สะอาด และเช็ดมือให้แห้งได้เอง